วัดพระปรางค์ เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ภายในวัดมีพระปรางค์ดั้งเดิมก่อด้วยอิฐแบบปรางไทย ลักษณะคล้ายฝักข้าวโพด องค์ปรางมีความสูง 15 เมตร ประดับด้วยปูนปั้นรูปครุฑและเทวดา ซุ้มจระนำก่ออิฐไม่สอปูน หน้าบันประดับด้วยปูนปั้น รูปพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีตัวแบก3ตัวอยู่ที่ฐาน กรอบซุ้มทำเป็นรูปมกรขายนาค3เศียร ช่อฟ้าเป็นทรงพุ่มแหลม ใบระการูปคีบนาค ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ล้วนเป็นลักษณะงานสถาปัตยกรรมที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นทั้งสิ้น พระปรางองค์นี้อาจเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของวัด แต่นอกจากพระปรางแล้ว ภายในบริเวณวัดยังมีโบราณสถานที่น่าสนใจอีกแห่ง นั่นคือแหล่งเตาแม่น้ำน้อย ชุมชนช่างเครื่องปั้นดินเผาโบราณที่มีอายุมากกว่า 600 ปี หลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญของเตาเผาแม่น้ำน้อย คือเตาโบราณที่ใช้สำหรับเผาเครื่องปั้น ซึ่งปัจจุบันในเขตโบราณสถานได้ดูแลรักษาเตาเผาขนาดใหญ่ไว้ทั้งหมด 6 เตา โดย 5 เตาได้รับการขุดแต่งเสร็จสมบูรณ์ ขณะที่ยังเหลืออีก1เตาที่ถูกกลบฝังอยู่ใต้เนินดิน เตาเผาของแหล่งเตาแม่น้ำน้อย มีความยาวถึง 14 เมตร กว้าง 5.6 เมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นเตาเผาขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยมีการพบในประเทศไทย ทุกวันนี้จึงได้มีการสร้างอาคารคลุมเตาทั้งหมดไว้ เพื่อรักษาสภาพ และป้องกันผลกระทบจากการกัดเซาะตามธรรมชาติ โดยเฉพาะเตาเผาขนาดใหญ่2เตาที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุด แหล่งเตาแม่น้ำน้อย เป็นแหล่งผลิตภาชนะดินเผา ตั้งแต่เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นพวกไห อ่าง ครก กระปุก ขวด ไปจนถึงเครื่องประกอบสถาปัตยกรรม จำพวกกระเบื้องปูพื้น ช่อฟ้า งานประติมากรรมรูปสัตว์ ตุ๊กตา ของเล่น และกระสุนปืนใหญ่ดินเผาขนาดต่างๆ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตท่อน้ำดินเผาสำหรับใช้ในกิจการประปาหลวง ในเขตพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศน์ลพบุรี พระที่นั่งบรรยงรัตนาถและหมู่พระที่นั่งในเขตพระราชวังหลวง ในสมัยพระเพทราชา รวมถึงสมัยพระเจ้าปราสาททอง ก็ได้ใช้กระเบื้องจากเตาเผาแม่น้ำน้อยสำหรับการปูพื้นภายในวัดชัยวัฒนาราม เตาเผาแม่น้ำน้อย เป็นเตาที่เรียกว่าเตาประทุน เนื่องจากโครงสร้างหลังคา มีความโค้งคล้ายประทุนเรือ เป็นเตาเผาแบบระบายความร้อนผ่านเฉียงขึ้น ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ตัวเตาก่อด้วยอิฐ สามารถแบ่งโครงสร้างของเตาได้เป็น3ส่วน คือห้องเผาไหม้ ห้องวางภาชนะ และปล่องไฟ ห้องเผาไหม้จะอยู่ด้านหน้าต่ำที่สุด มีช่องทางเพื่อลำเลียงเครื่องปั้นเข้าออก และเป็นช่องใส่ไฟ ลึกเข้าไปเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คือมีขนาดราว3ใน4ของความยาวเตา ห้องนี้คือห้องวางภาชนะ โดยจะมีกำแพงกั้นไฟ แยกสัดส่วนออกจากห้องเผาไหม้ ซึ่งเตาขนาดใหญ่สามารถบรรจุภาชนะได้มากถึงคราวละ 1,000 ชิ้น และสำหรับตอนท้ายสุดของเตาจะเป็นปล่องระบายควันไฟ มีแผนผังรูปไข่ก่อด้วยอิฐเรียงซ้อนกัน จากการสำรวจพื้นที่โดยรอบพบว่า นอกจากบริเวณนี้แล้ว ยังมีร่องรอยเตาเผาโบราณ กระจายตัวตามแนวลำแม่น้ำน้อย ตลอดระยะทาง 2 กิโลเมตร จำนวนมากกว่า 200 เตา แต่ส่วนใหญ่ได้ชำรุดผุพังไปตามกาลเวลา และยังเสียหายจากการขุดคลองชลประทาน และการสร้างถนน หลักฐานที่พบทั้งหมดพอสันนิษฐานได้ว่า พื้นที่แถบนี้ในอดีตเคยเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมดราว 1,000 ไร่ ซึ่งเหตุผลที่ถูกเลือกเป็นฐานการผลิตเครื่องปั้นดินเผา ก็เพราะแหล่งดินเหนียวบริเวณนี้มีคุณสมบัติดี มีพันไม้ที่สามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงอุดมสมบูรณ์ และยังมีช่องทางการคมนาคมขนส่งที่สะดวก แหล่งเตาแม่น้ำน้อย นอกจากจะผลิตเครื่องปั้นดินเผาเพื่อใช้ในราชอาณาจักร ยังมีการส่งออกไปยังต่างประเทศ เพราะจากรายงานการสำรวจแหล่งเรือจม ทั้งในทะเลอ่าวไทย และน่านน้ำประเทศอื่นๆ พบว่า มีภาชนะดินเผาประเภทไห และเครื่องปั้นดินเผาหลายชนิด ที่ผลิตจากแหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อย จมอยู่กับเรือสำเภาจำนวนมาก เมื่อพิจารณาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พอสรุปได้ว่า แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อย น่าจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ราวพุทธศักราช 1952 ในสมัยสมเด็จพระอินทราชา พระมหากษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งกรุงศรีอยุธยา โดยช่างฝีมือที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชุมชนนี้ในอดีตนั้น อาจมีที่มาจากคน 3 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นช่างปั้นดินเผาที่อพยพจากกรุงสุโขทัยลงมาตั้งถิ่นฐานใหม่ กลุ่มที่ 2 เป็นช่างที่ถูกกวาดต้อนมาจากการทำสงคราม และกลุ่มสุดท้ายเป็นช่างฝีมือที่มาจากเมืองจีน ซึ่งก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าผู้คนที่มาสร้างชุมชนผลิตเครื่องปั้นดินเผานี้ เป็นคนกลุ่มใดกันแน่ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจเป็นการผสมผสานของคนทั้ง 3 กลุ่มที่อยู่ร่วมเป็นชุมชนเดียวกัน ไม่ว่าผู้คนที่เคยสร้างสรรค์ผลงานเครื่องปั้นดินเผาอยู่ณบริเวณนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อนจะเป็นใคร แต่พวกเขาก็ได้ฝากผลงานอันทรงคุณค่าไว้เป็นสมบัติให้กับแผ่นดินไทย ซึ่งแหล่งโบราณคดีเตาเผาแม่น้ำน้อยแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม แต่ยังมีความสำคัญในฐานะศูนย์ศึกษาทางวิชาการเซรามิกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย